โอ้โห ดูเลย
มีความพยายามมาก จะขึ้นไปทำไมวันฮะ จะขึ้นไปทำอะไร ฮะ อยากนั่งตักเขาเหรอ
โอ้
อยากนั่งไม่ดูหุ่นตัวเองเลยเหรอ ก็เนาะ
โอ้โอ้โอ้
เอาเอาอ้อนอ้อนเอาอ้อน
อ๋ออ๋อเจ็บ หมีช่วยด้วยหมี
เอาเอา เอาอยากขึ้น พอแล้วอ้วนพอแล้ว ลงมา อ้วน มันก็เกินไปอ้วน หุ่นเธอเธอคิดว่าเธอผอมเหรอ ฮะหุ่นดีมากใช่ปะ แหมอ่ะอ้อนอ้อนเก่งจริงเลย พอได้แล้วพอได้แล้ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
เอา อาจจะขึ้นอ่ะ อาจจะขึ้นอ่ะ เอาเอาขึ้น เอาอันนี้ก็ไม่ยอมแล้วก็ไม่ยอมเอา เอาไม่ยอมกัน อันนั้นไม่ยอมอ่อนเหมือนกัน ดกเด็ก เด็ก เด็กเด็ก ดกเด็ก ไหนอะพี่หมี หมี ไหนดูหน้าหน่อยสิ หันมาหน่อย พี่หมี ว้าย กินอะไรเข้าไปอ้วนจังเลย ฮะ ดู อ้วนจังเลย อ่ะ อ่ะอ้อนอ้อนอ้อนอีกแล้ว อ่ะอ้อนจ้า อ้อนอีกแล้วลูกหมีก็อ้อนอ้อนทั้งสามตัวเลย อ้อนกินข้าวหรือเปล่าเนี่ย กินไม่อิ่มจักกะเท ไม่ต้องมามองเลย จะเป็นเหมือนไอ้จุ้มเอ่งเหรอ อะไรคะ